พายุลูกเห็บทั้งสองลูกพายุไต้ฝุ่นรากาซาและพายุไต้ฝุ่นนอกูรีก่อตัวไล่ๆกันเลยพร้อมกับเส้นทางมรสุมเข้าไทยพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วริพรลุงพลาชัยทาง Facebook วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กันยายนในช่วงเย็นคืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามในด้านของเส้นทางพายุไต้ฝุ่นทั้งสองลูกที่ได้ทวีกำลังแรงขึ้นจากพายุโซนร้อนนะครับทั้งพายุไต้ฝุ่นรากาซาและพายุไต้ฝุ่นนอกูรีซึ่งก่อตัวไล่เลียงกันเลยนะครับ พร้อมกับเส้นทางมรสุมเข้าไทยพายุไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยแต่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะพัดเข้าสู่ประเทศไทยให้มีกำลังปานกลางและในด้านของพายุถึงแม้ว่าจะไม่ได้เคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยพายุนอกูรีไม่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยเลยนะคะส่วนพายุไต้ฝุ่นรากาซาซึ่งจะเป็นตัวที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยแต่ก็เกี่ยวข้องในด้านของทางอ้อมนะครับที่จะดึงแนวร่องมรสุมเข้ามาตามการเคลื่อนตัวของพายุที่เคลื่อนขึ้นสูงนะครับดังนั้นพายุที่เคลื่อนขึ้นสูงก็จะดึงแนวร่องมรสุมให้พัดผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานทางตอนบนทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้แรงขึ้นเป็นกำลังปานกลางดังนั้นฝนฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ประเทศไทยก็จะเพิ่มมากขึ้นทั้งภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลส่วนภาคใต้มรสุมจะแรงคลื่นลมแรงแต่ฝนจะมากองอยู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะคะส่วนฝั่งตะวันตกก็มีบ้างบางพื้นที่และฝั่งตะวันออกแต่ฝนยังไม่มากนะคะบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะมาดึงความชื้นมาที่บริเวณพื้นที่ใกล้กับแนวร่องมรสุมใกล้กับแนวที่ร่องมรสุมพาดผ่านและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่แรงนะครับ ดังนั้นฝนฟ้าคะนองก็จะเพิ่มมากขึ้นเฝ้าระวังในด้านของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก บึงกาฬ นครพนม และจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งอาจจะทำให้เกิดฝนตกหนักและฝนสะสมเนื่องจากแนวร่องมรสุมพาดผ่านนะครับดังนั้นคลื่นลมทะเลก็จะมีกำลังแรงขึ้นด้วยนะครับจากมรสุมที่แรงขึ้นเป็นกำลังปานกลางทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูงสองเมตรอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนจะสูงมากกว่าสองเมตรชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนนะครับที่ด้านของพายุไต้ฝุ่นรากาซาลูกนี้ก็เคลื่อนตัวมาที่บริเวณพื้นที่ทางตอนบนของฟิลิปปินส์แล้วนะครับและในขณะนี้กำลังเคลื่อนตัวลงบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้ทางตอนบนนะครับเป็นที่เรียบร้อยและหลังจากนั้นนะครับเคลื่อนตัวมาที่อ่าวตังเกียและชายฝั่งเวียดนามทางตอนบนในช่วง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก กันยายนและจะอ่อนกำลังลงตามลำดับพายุทำให้มรสุมปกคลุมประเทศไทยให้แรงขึ้นนะครับดังนั้นฝนก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับถึงแม้ว่าพายุจะไม่เข้าไทยนะครับบริเวณพื้นที่ประเทศไทยก็จะพอได้รับฝนในช่วงนี้เลยนะครับตั้งแต่ในวันนี้ ยี่สิบสอง กันยายนเป็นต้นไปเลยนะครับฝนฟ้าคะนองบริเวณพื้นที่ประเทศไทยจะเพิ่มมากขึ้นจนถึง ห้า ตุลาคมเลยนะครับสำหรับพื้นที่ไหนที่ยังไม่ได้รับน้ำก็เตรียมตัวปั้นคันแทนาเตรียมตัวรองน้ำสำรองเอาไว้สำหรับผู้ที่เดินทางเดินทางสัญจรก็ระวังถนนลื่นนะครับฝนตกเตรียมเสื้อกันฝนและระวังในด้านของน้ำท่วมฉับพลันน้ำท่วมขังที่ทำให้การจราจรติดขัดการเดินทางล่าการเดินทางล่าช้าจากการเสียเวลาจากฝนตกและน้ำท่วมการจราจรติดขัดก็ต้องเผื่อเวลากันเอาไว้ด้วยนะครับในช่วงนี้ เส้นทางพายุแน่นอนนะครับว่าในเดือนนี้ไม่มีเส้นทางพายุลูกไหนที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทยเลยนะครับก็เป็นที่น่าเสียดายสำหรับพื้นที่ที่ยังรอฝนแต่ก็ยังคงมีโอกาสได้ลุ้นอยู่นะครับตุลาคมในช่วงครึ่งแรกคือ หนึ่งถึงสิบห้า ตุลาคมก็ยังคงมีในด้านของฝนตกชุกอยู่นะครับบริเวณพื้นที่ฝั่งล่างส่วนฝั่งบนในด้านของอากาศเย็นก็จะเริ่มแย่ๆเข้ามาแล้วนะครับเหนืออีสานทางตอนบนๆดังนั้นในด้านของการลุ้นฝนบริเวณพื้นที่ฝั่งบนเหนืออีสานทางตอนบนก็ยังคงมีให้ได้ลุ้นได้สัมผัสกันในช่วงนี้นะครับหลังจากในช่วงเดือนตุลาคมแล้วฝนก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงนะครับจะมาเริ่มขึ้นบริเวณพื้นที่ฝั่งล่างมากกว่านะครับส่วนพายุก็ยังคงมีให้ลุ้นอยู่นะครับตุลาคมหลังจากตุลาคมครึ่งหลังนะครับบริเวณพื้นที่ภาคใต้แนวร่องมรสุมก็จะค่อยๆเลื่อนลงมาดังนั้นภาคใต้ก็จะเตรียมรับมือในด้านของมรสุมต่อนะครับและแนวร่องมรสุมติดตามการอัปเดตโมเดลกันอย่างใกล้ชิดนะครับมาเช็คพิกัดมาปักหมุดพื้นที่ฝนกันดีกว่านะครับยี่สิบสองกันยายน สิบแปดนาฬิกากลุ่มฝนเน้นบริเวณพื้นที่กำแพงเพชร สิบ บ้านคงวิไล สิบจุดสี่ พิจิตร เก้าจุดห้า พิษณุโลก ห้า หนองไผ่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เพชรบูรณ์ หกจุดห้า หล่มสัก หกจุดสี่ บัวใหญ่ สี่จุดห้า คอนบุรี สามจุดหก นางรอง สิบสามจุดสี่ บุรีรัมย์ สี่จุดสี่ สุรินทร์ ห้าจุดสาม ขุขันธ์ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ศรีสะเกษ เก้าจุดแปด อุบลราชธานี ห้าจุดหก อำนาจเจริญ หนึ่งจุดสี่ บ้านดงสวรรค์ สามจุดห้า อุดรธานี เจ็ดจุดห้า สร้างคอม เจ็ดจุดหนึ่ง พรเจริญ หกจุดหก นาว่า สี่ สกลนคร สี่จุดหนึ่ง ท่าแขก ห้า บ้านท่า สามจุดสี่ พระนครศรีอยุธยา สี่จุดหก วงเวียนสระแก้ว ห้าจุดสาม กรุงเทพมหานคร สี่ ปราจีนบุรี สี่จุดสาม ฉะเชิงเทรา สองจุดหก ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบสอง กันยายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่เชียงใหม่ สี่จุดหก ขุนยวม สองจุดสี่ อมก๋อย สามจุดหนึ่ง พิษณุโลก สามจุดสอง อุตรดิตถ์ หนึ่งจุดสอง นะครับ หล่มสัก สามจุดแปด วิเชียรบุรี สองจุดสอง บ้านท่า สามจุดเจ็ด อุดรธานี สามจุดหนึ่ง ท่าแขก หกจุดแปด มุกดาหาร หก โพชัย สองจุดห้า อุบลราชธานี สามจุดห้า สุรินทร์ สามจุดสาม ปากเซ ห้าจุดห้า และอัตตปือ หนึ่งจุดหก เที่ยงคืน ยี่สิบสาม กันยายน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่ อุดรธานี ห้า เวียงจันทร์ สามจุดสาม บ้านท่า สิบสองจุดสอง โพชัย สี่จุดแปด ขอนแก่น สอง มุกดาหาร สี่จุดสี่ สุรินทร์ แปด อุบลราชธานี เก้าจุดสาม ปากเซ หกจุดสี่ และอัตตปือ สองจุดหนึ่ง ห้านาฬิกายี่สิบสามกันยายนฝนในบริเวณพื้นที่ มุกดาหาร หกจุดห้า กุฉินารายณ์ สองจุดหก อำนาจเจริญ สามจุดสอง อุบลราชธานี ห้าจุดสาม ปากเซ สิบจุดหนึ่ง สิบนาฬิกายี่สิบสามกันยายนฝนในบริเวณพื้นที่กุฉินารายณ์ สิบเอ็ดจุดแปด กาฬสินธุ์ สิบจุดสาม อำนาจเจริญ เจ็ดจุดสอง ยโสธร สี่จุดแปด อุบลราชธานี หกจุดเจ็ด เดชอุดม ห้า กันทรลักษ์ สาม ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ
ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณพื้นที่จังหวัด
น่าน ลำปาง ลำพูน ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่จังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ และจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี และกาญจนบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบสี่ องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางพื้นที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนร้อยละหกสิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละหกสิบ ส่วนมากระนองและพังงา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ